สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ Pokemon เนาะวันนี้มาวันนี้เพราะว่า กลัวว่าวันพฤหัสจะไม่ได้ทำนะก็เลยรีบมาทำวันนี้ก่อนนะฮะ บอกว่าตามปกเลยเนาะ deck คุณพ่อบอกอะไรบอกว่า deck ที่เร็วคือ deck ที่ดีนะเพราะฉะนั้น เราจะเล่น deck ที่เร็วกันนะฮะ <laughs> มันเป็น deck ไข่เนาะ คู่กับมิวกับเซเลบี เพราะอะไรเพราะไข่อ่ะมันต้นมะพร้าวเนี่ยมันเร็วมากๆมันเร็วแค่ติด 1G มันก็วิ่งแล้วเพราะฉะนั้นเราแค่เอาต้นมะพร้าววิ่งก่อนต้นเกมแล้วค่อยถอดออกทีหลัง แล้วเปลี่ยนไปตอนระหว่างก่อนที่เราจะถอดออกแล้วก็เล่นมิวกับ buff มิวกับเซเลบีให้มันครบก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ แบบ original คุณพ่อเลยก็ใส่ potion ใบหนึ่งแล้วก็ใส่เป็น เอริกาไว้คู่หนึ่งนะครับลีฟ2ใบ ลีฟเอามาดึงออกซึ่ง X Speed จริงๆลดเหลือใบเดียวก็ได้นะแต่ขอลองดูก่อนถ้า X Speed มันยังมันนี่อยู่อาจจะ ลด X Speed อะไรไปเพิ่มเป็น potion แทนตามสไตล์คุณพ่อนะฮะก็ เน้นขารับแบบสุดๆนะแล้วก็ สวนด้วยการโจมตี80โดยใช้จี้เดียวค่อนข้างจะแรงมากๆก็เร็วได้เร็วนะเร็วได้คือเร็วนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะ work ขนาดไหนนะเป็น deck ที่แบบ อ่ะ ลองดูแล้วก็เห็นฝรั่งก็มีคนเล่นบ้างนะ deck อย่างนี้ ก็เห็นแวบๆเนาะมีเห็นบ้างแวบๆนะฮะ โอเค ก็ไข่อันนี้ที่เพิ่งมาเล่นนะเพราะว่าเพิ่งได้มะพร้าว ex ใบที่2มาจาก Wonder Pig นะเลยได้มาลองเล่นมะพร้าว2ใบเพราะก็ตื่นพ่อมีมะพร้าวใบเดียวนะไม่ได้คิดจะหาเพิ่มด้วยไง ก็เลยใบเดียวก็พอ โอเค เล่นได้เร็วเนี่ยสมใจความเร็วเลยนะฮะ เรียกได้ว่าสมใจนึกเลยทีเดียว เจอต่อสู้ meta ต่อสู้ที่เป็น meta นะครับแต่ว่ามะพร้าวข้อเสียมันก็คือทอยเหรียญนะครับโอริโอก็ซวยไปเนาะ ได้เอริกะมา เอ้ยคุณพ่อลืมเอาไอ้นี่ออก ชี้เป่งแล้วคุณพ่อลืมเอา energy คุณพ่อลืมเอา energy ออก เล็กนี้ต้องเอา energy ออกเลยนะ ต้องให้เหลือแค่ energy พืชอย่างเดียวนะครับไม่เอา energy พลังจิตมานะซึ่งคุณพ่อลืมเอาออกแต่ว่าดีนะมิวขึ้นมือก็ใส่ให้มิวไปแทน ดีที่มันใช้แค่ใบเดียว โอ้ยเป็นงั้นระเบิดเวลาอาร์คตูมนะฮะ ต้องใส่แค่พืชอย่างเดียวเนาะใส่พลังจิตกับพืชไม่ได้นะครับ ลืมคือตอนแรกอะเขาใส่พลังจิตไอ้ใส่พืชอย่างเดียวไง แล้วมาแก้เด็กเนี่ย อย่าบอกนะว่าโดน อย่าบอกนะว่าโดน จิโอวานนี่โดนจิโอวานนี่เตียกเลยนะ ถ้าไม่โดนก็ยังรอดอยู่นะฮะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะโอเค โอ้ยใจหายใจคว่ำ บ้าบอ ลืมเฉย เกือบระเบิด เกือบระเบิดนะเกือบระเบิด จิโอวานี่ไม่ใช้ค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เนาะ เก็บเอริกะไว้ใช้ turn หน้าก็ได้ ยังไงก็40อยู่ดี turn หน้าก็ใช้เอริกะ buff เป็น50เหมือนเดิมแล้วก็ buff มิวไปเรื่อยๆนะครับ เอริกะ2ใบอะ I can do this โอเค meta เลยนะ meta เก่าไม่ใช่ meta เก่าสิ meta ปัจจุบันนี่แหละ โอเคเขาเตรียมใส่ Rampage เรานะไอ้ Revenge ไม่ใช่ Rampage 100แต่ว่าเราฮิวคืนมา50นะ ก็จะเป็น130ไม่ตายอยู่ดี โอเค X Speed มานี่อย่างนี้ ไม่ต้องใส่ X Speed เยอะก็ได้ปะใส่เป็น potion เพิ่มแทนดีกว่าเนาะเพราะว่า เราจะเอาไอ้หมอนี่มายืนแทงนะ เยี่ยมเรียกได้ว่าอิ่มโอริโอเลยทีเดียววันนี้ ตึม แล้วจี้พลังจิตรัวๆเลยจ้า โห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  จี้พลังจิตกันรัวๆเลย มาชาโด มาชาโดนี่มันคุ้มมากเลยนะ เราต้องตีมันให้ตายไม่ตีเราถ้าเรา เราก็ยังรอดดีว่ะ turn หน้ามันตีแค่40นี่ว่ะ โอเคเราไม่เดือดร้อนกับ ไอ้นี่เนาะเพราะว่าเรา ชิล โอเคเป็น80มาชาโดตีเราไม่ตายใน turn หน้าแบบแน่นอนโอเค potion ก็มา ปัญหาคือมิวอ่อนมากเลยนะเจอ deck นี้มิวมันค่อนข้างอ่อน ถึงแม้จะได้เปรียบมาชาโดก็ตามแต่ไปอ่อนกับไอข้างบนแทนเนาะ โอเค80เพื่ออะไรตอนนี้เอ้ย ชนะเลยดีกว่า เอ๊ะงงนึกว่ายืนร้อยเมื่อแต่ไปดู ข้างบน มันยืนร้อย <laughs> ก็เลยไปดูข้างบนเฉยเลย อือฮึ ตีเรามา80 80ก็ส่วนให้ยอมสู้ตายไปเลยก็ได้มั้ง80อ๋อเขายังตีไม่ได้ด้วยซ้ำ โอเค ก็ตี turn หน้าสลับตัวเป็นมิว มิวตีอีก80 8 2 16อาจจะต้องใช้ จิโอวานนี่ใน turn นู้นๆไม่เป็นไร turn นี้ยังไม่ต้องใช้ เผื่อแรงไว้ก่อนเผื่อได้80คิดอะไรอยู่ ตุ้ม เขาตีได้ turn หน้าแล้ว turn หน้าเรายังไม่ตายเนาะ อือฮึ เด็กเร็วคือดีแต่ว่ามืออย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะมือหมาเกิน เดี๋ยวอย่าลืม turn นี้จบเราต้องไอ้ตานี้จบเราต้องไปเปลี่ยน เอาจี้พลังจิตออกนะฮะ อือฮึ ฮะลีฟมารัวๆเลย ถ้าเราหนีเตะมันก็โดนมันก็เหมือนเดิมเหมือนที่เราเล่นนะมันก็เตะตูดเราได้อยู่ดีฉะนั้นเราก็สู้ตายไปเลยดีกว่า หรือไม่ก็อาจจะใช้ซาบีน่าก็ได้แต่ว่าไม่ทันละใช้จิโอวานนี่ไปแล้ว90นี่นิดเดียวเอง ยังไง turn ต่อไปก็โดนมิวต่อให้เขาเปลี่ยนไปเป็นฮิมอนลีมามิวเราก็ไปไล่เตะตูดก็ได้เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ต่อให้เขาเปลี่ยนเป็นฮิมอนลีก็โดนนะเพราะว่าเรามีลีฟ2ใบบนมือ ยังไงเราก็ชนะแล้วแหละตาเนี้ย นอกจากเขาจะเอาไอ้นู่นขึ้นมาแทน ถ้าเอาไอ้นู่นมาคุณพ่อก็จะเปลี่ยนไปเป็นใช้ซาบีน่า เราใช้ซาบีน่าลาก1ตัวขึ้นมาแทนปล่อยให้ไข่ตาย แล้วซาบีน่าลากมาแล้วก็เอามิวเขาน่าจะเอาฮิมอนลีขึ้นแล้วก็เอามิวตี โอโอ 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 โอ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  โอโอ ถ้าอย่างนี้เขาจะเอาไข่ขึ้นมาไหม ถ้าใช้ซาบีน่าจะเอาไข่ขึ้นมาให้เราไหม เขาจะเอาไข่ขึ้นมาให้เราไหมดูสิ ไข่มาไหมไข่อยู่แล้ว ไม่ใช่ไข่สิ <laughs> อัมพันธ์ ทำไมถึงเรียกว่าไข่ ไม่เป็นไรอัมพันธ์ก็อัมพันธ์ เผื่อได้ซาบีน่าเอ๊ะซาบีน่าใส่ใบเดียวเนาะ ก็ต้อง retire ออก หรืออีโว อีโวแฮะ อีโวเหรอ อีโวเหรอ ยอมแพ้ <laughs> นั่นแหละนะฮะก็อย่างบอกนะเด็กมันเร็วของขึ้นมือเร็วก็สบายไปกว่าครึ่งนะฮะ อ่าฮะ มาขอลองอีกทีเซ เอ้ย ลืมอีกแล้ว โอ้ย แล้วออกไม่ได้ด้วย <coughs> ออกไม่ได้ด้วย โอ้ย ลืมอีกแล้ว เริ่มก่อนอีกแล้วด้วย โอ้ย อีกแล้วเหรอ โอ้ตาย บ้าบอ บ้าบอ เพื่ออะไรเนี่ย ยอมแพ้ไปก่อนไม่ไหวละขี้เกียจเล่นโอ้ชนะธาตุด้วยไม่น่าเลย อ้าวมันไม่ยอมแพ้เราเหรอ โอ้ อุตส่าห์เจอชนะธาตุ ไม่งั้นก็บรื้มบรื้มบรื้มไปแล้ว60 60 60อย่างน้อยๆ เศร้าจิตเศร้าใจ ห้ามลืมเปลี่ยนจี้ เปลี่ยนตรงนี้นะครับตรง energy นะครับแล้วก็เอา พลังจิตออกเหลือแค่พืชอย่างเดียวเนาะ เพราะเด็กนี้เป็นเด็กพืชนะครับไม่เอาพลังจิตนะจะเน่าเหมือนเมื่อกี้นะฮะ ถ้าแบบเมื่อกี้นะบรูมบรูมบรูมบอกเลยบรูมบรูมบรูมนะฮะบรูมบรูมบรูมนะ อือฮึ อ่าฮะ เจออะไรเอ๊ะอ๋อไม่ใช่ อีกแล้วเริ่มก่อนอีกแล้ว เริ่มก่อนทุกตา โอ้คราวนี้ค่อนข้างแย่นะเซเลบีขึ้น แต่เรามีเอริกะอยู่ มีโจวานี่อยู่ แต่จะฟาร์มทันหรือเปล่าเจอมิว เจอมิวแบบมิวมิวแบบมิวแท้ๆ เรียวมิว เจอแบบเรียวมิว นี่ก็มิวเต็มเหมือนกัน 3จี้ เรา2จี้เราวิ่งได้เลย2จี้เราวิ่งได้ก่อน เขาจะติด1จี้ยิงมา2จี้3จี้ ฮึมฮึมฮึม ฮึมฮึมฮึม เขาก็จะยิงมาทีละเท่านี้เท่านี้โอเค2จี้ เขาก็ติดมา2จี้พอป่ะ ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่าก่อน โอ้แล้วอีโวแล้วด้วย กลัวตรงนี้ กลัวตรงที่อีโวแล้ว เราก็จะได้ทอย3หัว พูดผิดทอย3ก้อยใส่เรา เดี๋ยวจะเอาลีฟออกก่อนดี ให้เขาไปใช้เป็นมิวแล้วค่อยเอามิวออกตึ๊ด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  แล้วเราค่อยฟาร์มแล้วค่อยยัดขึ้นไปข้างหน้าทีเดียว น่าสนนะ หรือเปล่า โอ้ยคิดหนักเลย ปะไม่มีอะไรจะเสียนะมันแค่เล่นๆเนาะซีเรียสอะไรใช่ไหม เขาก็แค่ทอยก้อย3ใบป่ะ เวรกรรมมีจริง เราก้อย2ใบเขาก็ต้องก้อย3ใบใส่เราปะ เขาก็ต้องก้อย3ใบใส่เราปะ โปเกบอล รีดกอง เหมียวทูมาแล้ว อายา4ก็แค่4ก้อยปะ ก็แค่4ก้อยเปล่า รู้อย่างนี้น่าจะเปลี่ยนตัวออกไปเอามิวขึ้นไปรับเท้าตีกันละ20 บาท โอ้ โอ้โอ้โอ้โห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  ไปลาก่อน <laughs> เล็กไวเด็กไวก็จริงแต่แบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะไวแต่แบบนี้ไม่เอานะ ไม่เอาแบบนี้นะไม่ชอบไม่ถูกใจ โหโหโห เด็กไวแพ้อะไรแพ้ของฟู เด็กฟู มือฟูขนาด มา อ่าฮะคนญี่ปุ่นนะฮะ นิฮงจิน อือฮึ ตาเมื่อกี้ไม่ไหวนะโดนอย่างนั้นไปใครจะอยู่ก็อยู่อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ โอเค ตอนนี้โอเค คุยกันได้นะคุยกันรู้เรื่อง ถึงแม้จะเริ่มก่อนก็ตาม ดิกโอเคชนะธาตุ เจอเด็กชนะธาตุเยี่ยมเยี่ยมไปเลย เอ็กปีด มิว มิว อือฮึ โปเกบอล <laughs> ก็คือได้ Pokemon 2ตัวว่างั้นว่าสั้น มิว ขอเป็นไข่เพราะเรามีไข่แล้วจะได้อีโวไปทีเดียว โอเค ไม่ได้ลงเซเลบีเนาะก็ลงแค่มิว ตีเรา20แต่เราได้อีโว turn หน้าแล้ว ก็ยังไงก็ไม่น่าตาย ใช้จิโอวานี่ก็ไม่ตาย มา มักสเปซมา ปรับ แต่ว่าดิกด้าจะตายโอ้ <coughs> Pokemon ออกหมดแล้วต่อไปใน deck ก็จะมีแค่ ไอ้นี่อย่างเดียวนะ มีแค่ของอย่างเดียวนะไม่มี Pokemon แล้วมีแค่ของกับ ไอเทม เรียบร้อยลาก่อนดิกด้า ปิ้ว60ตูม หวดหมดไม่สนลูกใคร เด็กโกเลมนะ ตอนตรงข้ามเล่นเด็ก ตั้งบอร์ดได้ก็ไม่สู้นะโกเลมเจออันนี้ไม่ไหว เร็วมันเร็วมันสามารถตีได้ถึง100ด้วยเหรียญจี้เดียวถ้าเจอกับ เด็กพืไอเด็กดินนะ บอกนะเด็กเร็วเร็วกว่าได้เปรียบนะ สัจธรรมแห่ง Pokemon ตั้งบอร์ดได้เร็วหรือว่าตีได้เร็วก็ได้เปรียบอยู่ดีนะฮะ เด็กมันข้อเสียที่ลองเล่นมาเนาะก็แค่ถ้ามันยืนเป็นเซเลบีแล้วไปเจอมิวอย่างเงี้ยถ้ามันไม่เจอมิวเมื่อกี้นะ มันก็ยังพอได้นะแต่มันถ้าเขายืนเป็นมิวทูอย่างเงี้ยก็ยังพอคุยได้นะ ยืนเป็นมิว ได้เริ่มหลังแล้วเดินเป็นมิวก็คุยไม่รู้เรื่องอยู่ดีเนาะเจออย่างนี้ เอาอันนี้ขึ้นไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ไหวค่อยฟาร์มมิวดูมาเจออะไร ได้เริ่มหลัง เจอมาชาโดอีกแล้ว มาชาโดตีได้เราช้ากว่าเรา2 turn ถ้าเขาไม่ X Speed ออกนะ ถ้าไข่เรามาโอ้ โอเคก็ เหมือนเดิม deck เดิมนะ deck meta ระยะยาวเหมือนเดิม ก็ติดให้ไข่ไปก่อน แล้วค่อยไปฟาร์มข้างหลังถ้า deck นี้ฟาร์มให้เซเลบีคุ้มกว่า ที่จะมาฟาร์มให้มิวเนาะ หลอยไปทีละ20ก่อน แล้วก็ฟาร์มให้เซเลบียาวๆเลย อีโวไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราฟาร์มให้เซเลบีเลย มิวต้องให้3อันเซเลบีให้2อันก็วิ่งได้แล้วเนาะอันนี้มันคุ้มกว่า โอเคเขาให้หลังเขาปล่อยมาชาโดว์เหรอ โอเคไม่ปล่อย Pokemon research ต้องถอยออกมาก่อนถึง EVO ได้เนาะX Speed มา โอเค ก็อะไรก็ไล่ตีไปอย่างนี้แหละ ผมก็ฟาร์มให้เซเลบี้ไป ผมก็ฟาร์มให้เซเลบี้ไปสัก 2-3 เหรียญได้ก็โอเคละ โอเค X Speed แง่เลย ยัง เขาไม่ทำอะไรเราเราก็ไล่ไป turn หน้าถ้าเขายังปล่อยไว้อยู่เราก็จะเอาเซเลบี้ขึ้นแทนแล้ว ใช้ X Speed แล้วเอาเซเลบี้ตีโอเคเขาถอยละ โอเคทีเดียวตาย เราก็ต้องกาชา3เหรียญใส่เขาเนาะ ไม่ก็เอาซาบีน่าก็ได้ แต่กาชาไปแหละคุ้มกว่า ได้ขู่ เพราะเรามีเอริกา2ใบบนมือ <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่น red card แล้วไง red card มันไม่มีที่ยัดเข้าไปละ นายมาช้าไปหลาย turn เลยนะนาย ถ้าออก3หัวก็แค่ระเบิดปะ ฮะ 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 อะไรนะ จะบ้า จะบ้าตาย จะบ้าตายรายวัน จะบ้าตายรายวัน แค่4เหรียญป่ะ โอเค อันนี้น่าจะไม่ไหวนะโดนมาชาโดอยู่ดี 1 2 3 3อ้อ นิดเดียว อีกแค่เหรียญเดียวก็ไม่ออกให้ ตีมา80ฮิวเป็น90ไม่พอเนาะ เขาเอากันเตะตูดมาแล้ว แค่เหรียญเดียว แพ้เพราะไอเซเลบี้อีกแล้วเหรอ เอาออกดีไหม เอามันออกดีไหมถ้ามันจะเป็นขนาดนี้ ถ้าพี่จะขนาดนี้แล้วเอาออกได้ไหม ถ้าอย่างนี้ใส่ X Speed ใบเดียวแล้วใส่เป็น potion 2ใบคุ้มกว่า ในกรณีที่เป็นแบบนี้เนาะ ไม่ต้องบอกว่าไม่ใส่ X Speed แล้วไปใส่แค่ Leap อย่างเดียวพอ แล้วเพิ่ม potion คุ้มกว่า เพราะว่ามันยืนฟาร์มได้นาน อย่างเงี้ยมันกลายเป็นยืนอยู่ที่90อย่างเงี้ยมันโดนมาชาโดตีตาย ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคก็ ประมาณนี้ละกันเนาะน่าจะ เข้าใจกับเด็กนะครับก็ แพ้เพราะไอ้เซเลบี้อีกแล้วนะเซเลบี้อีกแล้วสองตาเลยนะเพราะแพ้เพราะนายคนเดียว ถ้ายืนเป็นไข่ก็ไม่แพ้แล้ว ยืนเป็นเซเลบี้นะถึงระเบิด ก็ นะเดี๋ยวคุณพ่อไปเปลี่ยนเลยละกันก็เท่าที่ลองนะอันนี้คุณพ่อเพิ่งจะได้เล่นเลยนะจัดเสร็จก็เพิ่งมานั่งเล่นก็ X Speed คุณพ่อลดเหลือใบเดียวพอเพราะเรามีลีฟและเรา X Speed คุณพ่อคือว่า เปอร์เซ็นต์ใช้น้อยไปเพิ่มเป็น potion คุ้มกว่า ในกรณีที่ยืนยื้อแบบเมื่อกี้กับไอตาที่เจอมิวอย่างเงี้ย potion ค่อนข้างเห็นผล ค่อนข้างเห็นผลกับ potion มากกว่า เอ้ย <laughs> ยังเอ้ยแล้วเปลี่ยนมา2ใบอีกแล้ว Potion อยู่ไหนอยู่นี่ Potion เห็นผลมากกว่า ก็เป็น deck ยื้อไปเลย แล้วก็ใส่ Leaf ใส่ซาบีน่าจริงๆซาบีน่าผมคิดว่า2ใบ อ่ะอย่างละใบกับโจวานี่ก็ได้ เพราะว่าใส่ เทรนเนอร์ค่อนข้างเยอะ เนาะ ก็ ประมาณนี้ เซเลบีถ้าไม่อยากได้จริงๆเพราะแนะนำว่าไปใส่พวกไม่มีธาตุ ก็จะมีตัวที่ใส่ได้ผมคิดว่ามันเร็วพอก็จะมีเป็น ไอเนี่ยตอนแรกคุณพ่อจะใส่เป็นไอเนี่ย คันกระทาน หรือไอ้นี่ก็ได้ เป็ดนี่ก็ได้ ค่อนข้างโอเค เพราะว่ามันเร็วกว่าเซเลบี้มันทำอะไรได้แบบรวดเร็วปันสายฟ้าแลบ เพราะฉะนั้น เอาเซเลบีออก แล้วไปใส่เป็นกาชาแทน ก็คุ้มกว่านั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้ไปลองจัดลองเล่นดูได้เนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ